เวลาคุณคิดงานที่เป็น the best หรือคุณคิดงานที่กำลังจะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเนี่ย มันใช้เวลาทั้งนั้นนะ
ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่2นะครับที่สามารถผลิตรากฟันเทียมขึ้นมาต่อจากเกาหลีใต้นะครับมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราดีไซน์ตามอนาโตมีของคนไทย
เมื่อท่านทำสำเร็จนะคุณทำให้ชีวิตหนึ่งชีวิตอะเขากลับมามีคุณค่าได้เหมือนเดิมนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับท่านก็รับสั่งกับทันตแพทย์ประจำพระองค์คือศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิงท่านผู้หญิงเพชรฉลาดว่ารากฟันเทียมเนี่ยดีกว่าฟันจริงๆซะอีกไม่ผุเลยแล้วก็เคี้ยวอาหารได้อร่อย30 บาทรักษาได้ไหม
เวลาอายุมากขึ้นเนี่ยฟันใช้งานมาเยอะขึ้น จะมีผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่งที่ฟันเนี่ยหลุดไปก่อนที่จะเป็นผู้สูงอายุหรือพอเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยไม่มีฟันธรรมชาติเหลืออยู่เลย
มันไม่สบายใจกินอะไรก็ไม่อร่อย
มันไม่ย่อยไม่อะไรกินมันไม่ย่อย
อยากกินให้ได้เหมือนเดิม
คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ได้นำพระราชดำรัสของท่านเนี่ยมาทำให้รากฟันเทียมของไทยเนี่ยให้คนไทยได้ใช้อย่างมีคุณภาพครับ
นวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและการแพทย์เนี่ยมี character ที่มีความซับซ้อน ในแต่ละช่วงของการพัฒนามันจะต้องผ่านการประเมินหรือการให้ certificate หรือการ evaluate ของคุณภาพในแต่ละระยะ
รากฟันเทียม PRK พัฒนาต่อยอดมาจากรากฟันเทียมรุ่นฟันยิ้มและข้าวอร่อย
ฟันยิ้มอ่ะถูกผลิตมาแค่ไซส์เดียวๆเลยเพราะเราเจอปัญหาว่าคนไข้ที่มีปัญหาเคี้ยวไม่ได้จริงๆอ่ะคือกระดูกแบนราบเรียบ เพราะนั้นไซส์มันจะเป็นไซส์ใหญ่ไม่ได้
ตอนนั้นเนี่ยเราก็มาพิจารณา จุดอ่อนจุดแข็งข้อดีข้อเสียว่ารากฟันเทียมรุ่นเดิมเนี่ย มันมีจุดไหนที่ต้องเรียกว่าเป็นจุดอ่อนที่จะทำให้รากฟันเทียมมันไม่สมบูรณ์
ถ้าเทียบกับรุ่นแรกๆมีไซส์ให้เลือกมากกว่าเดิมราก PRK ถูกทำมาให้ไซส์มันเล็กลงเรื่อยๆซึ่งมันเหมาะกับเคสที่มีปัญหาแท้จริงอ่ะ
ตัว cap เนี่ยจะเป็นซิลิโคนซึ่งจะแข็งแรงขึ้นครับซึ่งทำให้เราสามารถปักได้เอียงมากกว่าเดิมทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น
ตั้งแต่เกิดเลยจนตายเนี่ยเราจะเคี้ยวอยู่ประมาณ5ล้านครั้งของรากเทียมไม่ว่าจะเป็นฟันยิ้มข้าวอร่อยหรือ PRK เนี่ยของเราประมาณ4,200,000 ครั้ง
แม้ว่าเราจะเคยมีประสบการณ์มาบ้าง แต่ว่าเวลาเราเจออะไรใหม่ๆ แน่นอนว่าเราจะมีความไม่มั่นใจนะ
เราต้องดูว่าระหว่าง value chain เขาขาดตรงไหน เราต้องมองทั้ง ecosystem
เนื่องจากว่าตัวของการฝังรากเนี่ยค่อนข้างเป็นเทคนิคเฉพาะ แล้วก็เรามี Excellence Center นะครับที่อยู่ในเขตสุขภาพตัว Excellence Center เองก็จะมีทีมทันตแพทย์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทีมเหล่านี้จะเป็นโค้ชจะเป็น node ทางวิชาการ แล้วก็จะเป็นโค้ชให้กับน้องๆทันตแพทย์ที่อยู่ในระดับโรงพยาบาลที่เล็กลงไป
พอเราเห็น การใช้งานขั้นตอนการใช้งานที่มันดูง่ายและอีกอย่างหนึ่งคอยมีคนที่แบบมีประสบการณ์มาให้คำแนะนำมาคอยยืนอยู่ข้างๆก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้เราไปทำงานในเคสเราได้
ซึ่งทำให้การจัดบริการของเรานะครับจากปี 63 36 แห่งขึ้นมาเป็นปัจจุบันนะครับ 308 แห่ง
ตอนนี้โครงการผ่านมาประมาณปีกว่าๆเนาะเราก็มีการ recheck คนไข้อยู่ตลอดเวลา ก็ไม่มีอาการเจ็บ ไม่มีการปวด ไม่มีการติดเชื้อ รากฟันเทียมยังอยู่แน่น ไม่มีการโยก ก็ถือว่าโอเคกับ ผู้ป่วยในประเทศไทยเลยครับ
ใส่รากฟันมานี่ดีกินอะไรก็ดี
แต่มีฟันก็ดีกว่าไม่มีฟัน ดีกว่าที่ว่ามันเคี่ยวอะไรได้
พอเราใส่เข้ามาแล้วเนี่ยอร่อยขึ้นเยอะบอกตรงๆ
เดี๋ยวนี้ปกติก็กินข้าวได้ปกติ
เมื่อท่านทำสำเร็จนะมันทำให้ชีวิตของผู้สูงวัยเนี่ย เขาดีขึ้นจริงๆแล้วเขาจะมีการดำรงชีพที่ไม่หดหู่และเขาจะมีความหวัง วันนั้นนะคือความภาคภูมิใจมากกว่าเงินมากกว่า Economic Impact เพราะอะไรเพราะว่าคุณทำให้ชีวิตหนึ่งชีวิตอะเขากลับมามีคุณค่าได้เหมือนเดิมนะอันนี้คือหัวใจของการพัฒนานวัตกรรมที่ยกระดับของคุณภาพชีวิตของคนโดยเฉพาะนวัตกรรมทางด้านการแพทย์และสุขภาพ